สวัสดีครับนานานักตกปลา แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปผม วันนี้ผมก็มาตกปลาอีกแล้วนะครับ ที่หมายคลองพรหมโหดที่เดิมนะครับ วันนี้ก็ตกเป็นตุ้งติ้งครับหนึ่งคัน เปลี่ยนวิธีการตกมั่งครับ วันนี้ก็ตกคันเดียวนะครับเนี่ย หมายคลองพรหมโหดที่เดิมนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาตกปลาเล็กนะครับปลาขาวปลาตะกับนะครับ ก็ ไปติดตามชมครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนให้รับชม ไปครับ ตกเป็นเบ็ดคันเดียวนะครับ ก็ ใช้เป็นสองตะขอแบบนี้นะครับ ตะขอที่ใช้ก็ผมใช้เบอร์ห้านะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมผลงานครับผม ปลาตะกับครับ ทีเดียวสองตัวเลยครับ ปลาขี้ขมครับ สวยๆเลยครับ ปลากับไซส์สวยๆครับ มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ครับปลาอะไรครับ โอ้ปลาตะกับใหญ่ครับผม ปลาตะกับตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับสวยๆเลยครับ เก็บครับผม วันนี้ก็ ไม่รู้จะมีปลายี่สก หรือปลากามาดึงเบ็ดเราหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ก็ตั้งใจตกเบ็ดปลาเล็กนะครับ เปลี่ยนวิธีตกครับผม ตกตะกร้อหน้าดินก็ ไม่ค่อยได้ปลาเล็กนะครับ ก็ใช้ดงเบ็ดเบอร์ใหญ่ ก็เลยเปลี่ยนมาตกแบบตุ้งติ้งนะครับ เพื่อจะต้องการปลาเล็กนะครับผม ปลาตอดเบาๆครับ ตอดเบามากครับ จึ๊บอยู่ครับ ปลาขี้ขมครับ เก็บครับผม ก็ตกตุ้งติ้งสองตะขอนี้ก็สนุกดีครับมันมือดีครับผม นะนะท่านไหนที่ไม่เคยตกก็ลองดูนะครับ ก็ได้ผลดีอยู่ครับ จึ๊กอยู่ ปลาขาวครับผม ปลาขี้ขมอุ้ย เกือบลงคลอง ชมต่อครับ อยู่ครับ โอ้โห เป็นปลาขี้ขมไซส์สวยเลยนะครับเนี่ย ใหญ่นะครับเนี่ย ไซส์งามครับผม อากาศเริ่มเปลี่ยนตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยสบายแล้วครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ โรคภัยก็เยอะครับช่วงนี้ ดึงแล้วครับ เป็นปลาขี้ขมครับ ใช้สวยๆเลยครับผม อยู่ไหมไม่อยู่อีกครับ โอ้อยู่ เป็นปลาขาวหางแดงครับ ตัวเล็ก อืมปลาอะไร โอ้ ปลาหัวแข็งมาแล้วครับ ปลาขี้ขมมาอีกแล้วครับผม สวยๆเลยครับ ไม่อยู่ครับดึงสวยๆเลย ฝนก็ไปปล่อยนะครับตอนนี้ เป็นปลาตะกับเล็กนะครับ เก็บครับผม โอ้โห เป็นตะเพียนไซส์เล็กๆครับ อยู่ครับผม โอ้โห เป็นปลาตะกับครับ อยู่ครับ ปลากระมังมาแล้วนะครับ อยู่ครับผม นี่ครับ ปลาขี้ขม ไซส์งามๆเก็บครับผม อืมอะไร อ๋อติด ปลากระมังไซส์สวยเลยครับ เป็นปลาตะเพียนไซส์สวยเลยนะครับ ไซส์สวยเลยครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ มืดแล้วครับผม ก็ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะสรุปผลงานให้รับชมนะครับ วันนี้ไม่ได้ปลายี่สกเลยครับ แต่ก็ ก็ได้ปลาเล็กพอสมควรอยู่ครับ ไปดูผลงานที่ได้วันนี้ครับ นี่ครับสำหรับผลงานปลาเล็กวันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแล้วก็นานานักตกปลาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ก็ ตกคันเดียวนะครับ เปลี่ยนวิธีตกก็ได้ปลาเล็กดีครับผม ตกแบบตุ้งติ้งนะครับ ไปแล้วครับ เก็บของกลับบ้านครับผม